ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้นะคะ มาพบกับแป้งในเกม Among the Sleep นะคะ เกมนี้เนี่ยเป็นเกมที่เรารับบทเป็นตัวละครที่มีอายุเพียงแค่สองขวบเท่านั้นเอง แล้วตัวละครของเราเนี่ยตื่นขึ้นมาเพราะว่ามีใครบางคนนะที่พยายามขโมยหมีแล้วก็ผลักเปลของเขาให้ล้มลง งานนี้เนี่ยเราต้องตามหาปริศนาในบ้านนะคะ ว่ามีอะไรที่ผิดปกติไป แล้วมีใครอยู่ในบ้านหลังนี้ไหม ยังไงมาลองดูกันเลยดีกว่านะคะ ว่าเราจะเจอกับอะไรบ้างนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เราจะต้องสำรวจนะคะ รอบๆห้องว่ามีอะไรที่มันผิดปกติหรือเปล่านะคะ ฮ่า เจ้าช้าง หมีจ๋า หมีอยู่ไหน อืม อ่า นี่มันรถไฟที่ป๊าป๊าซื้อให้เมื่อวานนี่ แหมยังไม่ได้เล่นเลยนะเนี่ย อืม อ่า โอ้ยแม่เห็นอย่างนี้ต้องโดนดุแน่ๆเลย หรือของซะ <laughs> โอเคนะคะ ตอนนี้ เฮ้ย นี่มันไม้โยกนี่ เล่นได้หรือเปล่านะ <laughs> ดูเหมือนจะเล่นไม่ได้นะคะ ฮึบ หนึ่ง สอง สาม ตุ้ม โอเคค่ะ ดูเหมือนว่าตอนนี้นะคะ เราจะต้องไปตามหา หม่าม้าป๊าป๊านะคะ แล้วก็ตุ๊กตาหมีนะคะ อันนี้คืองานหลักของเราเลย โอเค เราต้องค่อยๆเดินนะคะ ดูเหมือนว่าบ้านนี้เนี่ย จะมืดมากๆ อืม เสียงดนตรีนะคะ โอเคค่ะ เราจะต้องผ่านประตูบานนี้ไปนะคะ ดูเหมือนว่าจะต้องเปิดจากข้างบนนะคะ เราต้องหาอุปกรณ์ที่ช่วยให้เราขึ้นไปข้างบนได้นะคะ โอเค เราลองใช้เก้าอี้ดูดีกว่านะคะ ฮึบ โอเค น่าจะได้แล้วนะ ดูเลย ค่อยๆเปิดนะ อ่า ห้องนั้นยังสว่างอยู่นะคะ แม่จ๋าอยู่ในห้องนี้ไหม ดูเหมือนมีอะไรอยู่ในเครื่องซักผ้านะคะ วิ่ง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  Help me เหรอ มีใครบางคนต้องการความช่วยเหลือนะคะ ออกมาได้ไหม นั่นใครอ่ะ เราจะต้องปิดเครื่องซักผ้าหรือเปล่าคะเนี่ย โอเค ลองดูนะคะ ฮัลโหล นั่นใครอ่ะ เหมือนจะเป็นตุ๊กตาที่มีชีวิตนะคะ ลองเข้าไปสำรวจใกล้ๆนะคะ ฮัลโหล เธอเป็นใครอ่ะ
We need to find your mother.
โอ้ ดูเหมือนว่าเขาจะช่วยเราตามหานะคะ คนในบ้านนะคะ โอเค อย่างน้อยคนสองคนก็ยังดีกว่าหนึ่งคนนะคะ ประตูเปิดเองนะ โอเค ยังไงเราก็ต้องไปพร้อมหมีนะคะ หมีน่าจะปกป้องเราได้นะ โอเค อ่า ไปด้วยกันนะหมี มีเสียงเปิดประตูนะคะ แม่จ๋าพ่อจ๋าอยู่ไหนอะหนูกลัว สวัสดีเพื่อน นายอยู่กับใครอะไปกับเราไหม เอาไว้กันผีนะคะอันนี้เป็นยันกันผีนะคะ อ้าย อ่า เฮ้ย ไม้แคะหูป๊าป๊านี่นะ เอาไปซ่อนดีกว่านะตอนนี้ ป๊าป๊าจะได้หาไม่เจอ เฮ้ย ดูเหมือนว่านี่คือ ท่อที่ดูดอะไรสักอย่างนะคะ โอเค พ่อจ๋า อยู่ไหน เฮ้ย นี่มันวิดีโอของเรานี่ แต่ขอวิดีโอไปซ่อนกันนะคะ ดูเหมือนว่า อาจจะมีใครเข้ามา อ๊ะ ดูเหมือนมีเสียง มีเสียงใครกำลังทำลายข้าวของอยู่ตรงนั้นนะคะ เอ้ย มีใครอยู่ไหม น่ากลัวมากๆนะคะ เข้าไปแอบก่อนนะคะ เฮ้ย เหมือนมีใครกำลังทำลายแก้วนะคะ พยายามโยนแก้ว อ้า นี่มันนมหนูนี่ แม่ นมหนูหกหมดแล้ว เฮ้ย ตู้เย็น แม่จ๋า แม่อยู่ในตู้เย็นหรือเปล่า โอเค อ่า ดูเหมือนว่าจะมีคนทำลายข้าวของนะ ตอนนี้เราต้องเอาอาหารของแม่ ไปเก็บไว้นะคะ แม่จะได้มีข้าวกินตอนเช้านะคะ กตัญญูจริงๆนะ ประตูเปิดเรื่อยๆนะคะ อ่า ฉันจะพาแกหนีไปด้วยนะ ไม่เกี่ยวอะไรกับมันเลย เอาไว้ตรงนี้ละกัน เอ้ย ตกใจเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้พยายามซ่อนตัวนะคะ ว่ามีใคร ตามเรามาหรือเปล่านะคะ แอบดูนะคะ โอเค ดูเหมือนเขายังไม่มานะคะ รีบโกยเถอะครับ โกยเถอะโยม เฮ้อ ตอนนี้ขนลุกนะคะ ดูเหมือนว่าประตูทุกบานในบ้านหลังนี้นะคะ จะถูกเปิด แล้วก็ถูกควบคุมโดยใครบางคนนะคะ โอเค งานนี้ขอให้ หมีช่วยเรานะคะ อืม ป๊าป๊าทำงานอยู่ในห้องนี้นะครับ นี่คือห้องของป๊าป๊าผมนะครับ <laughs> ใช่เวลามาทัวร์ห้องป๊าป๊าไหม โอเคค่ะ ฮัลโหล ปิดประตูก่อนนะคะ ปิดประตูก่อนดีกว่า กันนะคะ กันไม่ให้มีใครเข้ามานะคะ ตอนนี้นะเราอยู่ในที่ปลอดภัยแล้วนะคะ โอเค เอา นี่นะ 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 หนูจะเป็นเด็กไม่ดี นี่นะ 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 ตอนนี้ลืมรองเท้าให้ ให้แม่มานั่งเก็บนะ โอเค ดูเหมือนว่าเราจะต้องหาทางที่จะปีนขึ้นไปบน ลูกบิดนี้นะคะ ไหนเราลองทำอะไรได้บ้างนะ ลองดู โอเค เก๊ะ อืม ใช้ความคิดนิดนึงนะคะ เอ๊ะ ถ้าปีนตรงนี้ ไอ้ นิตยสาร อะไรอ่ะ โอเค อ่า โอเค เดี๋ยวเราลองปีนขึ้นไปตรงนี้ดูว่าจะปีนได้ไหม ทุ่งแสงตะวัน ไม่ใช่ละ คนละเรื่อง <laughs> โอเค อันนี้กล่องใส่เงินเดือนพ่อนะ พ่อได้เก็บมานานนะ เดี๋ยวแม่เห็น โอเค ดูเหมือนว่าเราจะเอา เอ้ย ได้ยินนะคะ เหมือนมีใครเปิดประตูนะคะ อ่า ดูเหมือนเกมนี้จะสามารถเชื่อมเราไปสู่ประตูได้นะ ลองดู หนึ่ง สอง สาม ฮึบ ฮึบ อึ๊บ แม่ นี่มันเตียงแม่นี่ แม่ โอ๊ย แม่ครับ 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 ผมเจอ ผมเจออะไรหลายอย่างเลยครับแม่ครับ โอ๊ย ตกใจ ตกใจเงาตัวเอง แม่ครับ แม่ เฮ้ย เฮ้ย ดูเหมือนว่าเราจะต้องซ่อนตัวนะ มีใครบางคนนะกำลัง ใครอะ นั่นใครนะ ฮัลโหล นั่นใคร ฮู้เกมนี้นี่มีเอฟเฟกต์ให้สะดุ้งตลอดนะคะ ดูเหมือนตรงนั้นจะสว่างนะคะ เรารีบไปกันดีกว่านะคะ แม่จ๋าใช่แม่หรือเปล่า อ่า ตรงนี้มีแสงสว่างนะคะ แม่จ๋าหนูเอาแอปเปิ้ลมาให้ครับ เห็นแล้ว หนีแล้ว ดูเหมือนในบ้านหลังนี้จะมีฆาตกรนะคะ ซึ่งเป็นใครก็ไม่รู้นะคะ ตอนนี้ ดูเหมือนว่าเราต้องรีบหนีจากที่นี่นะคะ หนีแล้ว หนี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  เร็วเร็วเร็วต้องหนีจากที่นี่ให้เร็วที่สุดนะคะ ตามแป้งมา ตามแป้งมา ในนี้มีแสงไฟอะไรบางอย่างนะคะ ยังไงก็ยังดีกว่าตรงเมื่อกี้นะคะ มาเร็ว ดูเหมือนนี่จะเป็นห้องเก็บของนะ ปิดประตูเข้ามาก่อนค่ะ เฮ้ย ดูเหมือนเป็นประตูทะลุมิตินะคะ โอเคค่ะ ยังไงก็น่าจะดีกว่าอันเมื่อกี้นะคะ ลุยกันเลยดีกว่าค่ะ กลัวตัวนั้นตามมานะคะ โอเคค่ะ อันนี้น่าจะเป็นห้องลับอะไรสักอย่างนะคะ ตอนนี้เราได้ค้นพบกับห้องลับนะคะ เฮ้ย นั่นอะไรอะ โอเค โอ้ ดูเหมือนตรงนั้นจะมีแสงอะไรบางอย่างนะคะ ที่สว่างนะคะ รีบไปกันดีกว่าค่ะตอนนี้ เฮ้ย รู้สึกเหมือนมีเสียงอะไรตามมานะคะ ตรงนี้น่าจะเป็นทางอะไรสักอย่าง โอเคค่ะทุกคน ตามแป้งมาค่ะ เราต้องรีบหนีออกจากที่นี่นะคะ ดูเหมือนว่าตรงนี้จะไม่ปลอดภัยแล้วค่ะ เร็วค่ะ เร็ว โอเคค่ะ ยังไงก็จบคลิปนี้แล้วนะคะ ยังไงฝากผลงานของแป้งแล้วก็ช่อง Online Station Channel ด้วยนะคะ ยังไงเจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย